สบายดีทักทายสบายดี สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุหูสุคนเนาะ มื้อนี้กำลังออกมาหน้าพี่น้อง ออกไปเบิ่งหน้าและไปอัปเดตหน้าว่ามันเป็นแนวไรเนาะ ไปเบิ่ง ข่าวน้ำถามปลาที่ ตัดไว้
ฝนตกหนัก
มันจะเป็นอย่างไรฝนตกหนักหลายคืนนี่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันเช้าอยู่ แล้วก็ไปเบิ่งโปมเบิ่งน้ำ น้ำท่วมโปมเด้น้ำท่วมโปมน้ำแน่พี่น้องเอ้ย เบิ่งดิ น้ำในไหนา สามยามฝนพี่น้องเอ้ยโอ้ ฝนตกหนักเสียหายหนักเขาน้ำถามฟ้า <laughs> เขาบ่ทันแล้วโอ้ย อุตส่าห์มาสินี่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันพี่น้องมันจะเป็นยังไง
โอ้ดูเด้อ
เอาย่างลัดมาทางนี้พี่น้องเอ้ยทางนั้นไปบ่ได้เพราะมันหนามหนามมันหลายนะ
แม่ทำให้เขาทางหนีเนาะ
จะได้อ้วมหมอ <laughs> เจ้าบ่ได้ตัดไว้บ่ว่านนี่บ่ได้ตัดเนาะ โอ้ยใครอยู่หรอกเนี่ยคอยตัดไว้ไว้ให้
เขาข้างอีทีได้เอววะ
มันดีนะ
มือเดียวก็ได้เอาเนาะมันเทคเลยล่ะ
ทางเสียงกบพี่น้องเอ้ย ฉะนั้น โอ้โหเป็นอย่างดีเลย
ให้ให้นี่ก็ให้เงินพี่น้อง
กองเขาเราคักได้กองเขาเรา
เออนะ
ฝนบ่มีเขาได้
โอ้ ส่วนเขาแล้วค่ะคือค่ะ
เบิ่งน้ำมาให้นะ ตึกแฮเอากบไปยังไง
เสียงกบเสียงเขียนห้องสนั่นพี่น้องเอ้ย ฟังเสียงกบเสียงเขียดนะ
เอามันห่องอยู่ไกลๆนี้เอาแฮมาตึกอะไรเนี่ย ขันมันโมเมนต์ต่อเฟือง แต่มันห่อนห่องอยู่ในต่อเฟือง มันก็บ่เห็นโต บ่เห็นโตนะ กำลังเขียวนะ เบิ่ง เบิ่งน้ำหวยมันสิได้สำไรพี่น้องเอ้ย หัดครัวหัน คือสิไปเนาะครัวหัน ครัวอยู่หันหันพี่น้องเอ้ย
คนเขาปี
ที่ที่เฮาเที่ยวคู่มื้อหั่นแหละที่เฮาเอาซาเล้งเที่ยวคู่มื้อหั่นพี่น้องหันผู้ใดเลยเบิ่งคลิปเฮา เลยคือสิ เห็นเนาะ คือสิรู้จักป้าเจ้าพี่น้อง
ว้า โถ
<laughs> มอยว่าพี่น้องเอ้ยโอ้
เออขอสิถามได้บ่นี่เขาเคยว่าเป็นตะยานแท้
ครัวเที่ยวเที่ยวขามนั่นนี่บ่เรือพี่น้องเอ้ย
ไปแล
ไป้แล้ว
วเสียดาย พายุ คลื่นเด็กพี่น้องเอ้ยบ่พอสมุ
โอ้ เอาสิได้ขี่เหือขามนะพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปลงเหือลงเหือเอาสิหมดเอาโปมนะเนาะพี่น้องเอาโปมขึ้นปะ
ป๊าดแต่ย้าน
นักดวง
โอ้ยโอ้ยเขียดขาเนี่ย เฮ้ยจับข่อยนี่
ร่างหมื่นนะ ฮะ
โอ้ดีๆเขามีตัวใหม่ให้จับ ไม่ต้องพึ่งก็ได้ ได้
มาอยากเบิ่งสภาพเขา
มันสิเป็นจังไดเฮ้ยถอดอันนี้ซ้ายคืออันนี้ อึ๊บใส่กล่องทายเนาะ ทำไมดอกตกน้ำก็บ่เป็นหยัง
เหมือนจะฝ่าเรื่องที่แกะกัน
เอาดีๆนะพ่อตกคุณเนี่ย
เออ น้ำสำนีนี่ว่าแห้งแห้งกว่านี้แห้งเฟาะมากแล้ว
ห่างหายโดนเนาะ
จากที่เคย
อย่าน
ขี่ครัวเนาะเออขามครัวเนาะพี่น้อง สุดท้ายเลยขี่เรือ
จะหน่อยฝนเขาแห้งลำบากแล้วบ่มีครัวเนาะ
มึงตีขี่เหอะมาเต้นอยู่ฮะโอ้ยหน้ามกนี่ซ้ำจะเอาปลาเอาเนาะ โอ้ อันปลามันขึ้นเนี่ยโอ้ยซ้ำใส่ตุ้มนี่ซ้ำจะเอา
เออเออเออ
เออเออเออ
จักหน่อยเนาะ ก็มีแบบว่า เอฟ ซี ได้หลายคนที่ถามมาแบบว่าใส่ตุ่มให้เบิ่งแหน่เนี่ยนะ จักหน่อยเด้พี่น้องเอ้ย
ออกมา
จักหน่อยสิฮอดยามแล้วนี่
ป้าเท่าพี่น้องโปมเขาอยู่
จักหน่อยก็สิได้กินปลากดกันอีกแหละ
ตอนนี้หมดเอาไรโปมเขาเนี่ย
ไปล้างเกือบก่อน
เอามัดแค่นี้นะ
มาจั่งใด
ให้เกี่ยวเกี่ยวใช่จะต่อ ไปเบิ่งเขากันเนาะ
อืม
สภาพ โอ้ย บ่เป็นตาอยู่โดดนะพี่น้องครับฝนตกแห้งปัน โอ้ ฝากขี้ฟืนขี้ไฟกะ หลังฟืนหลังไฟก็บ่ได้เนาะ เออ มีหยังไง
กันดารกันดาร อันตราย ปลาจะพ้นตกบ่บืนไปเบิดแล้วบ่ฮะ นะ รักตัวนี้ก็รวยละ แต่ก็เป็นตาม่วนนำเสียงกบเสียงเขียดฮ้องเนาะพี่น้องออกมาหน้ามาให้
อืม
แต่ก็อุกใจนำข้าวบ่ทันแล้วเนาะ
พี่น้าไปมาสั่น
คันข้าวแล้วก็คือสิม่วนสิมีแรงกว่านี้แหละ
มันก็ยังประมาณสิบปลายให้แหละพี่น้อง เขาก็
คันฝนบ่ตกก็มื้อนี้ก็อยากพร้อมนะเนาะเนาะ
อืม
มื้อนี้ตัดเบิดมื้อค่ะ
ถ้าฝนมาตกก็ว่า อยากแล้วไปผลละ <laughs> มื้อนี้บ่ร้อนตัด
เพราะว่าสองสามมื้อมานี่ก็คุมตัดเทิงแดงก่อนสิว่าเนาะ
มึงตีพี่น้อง
อยากมอนยอด <laughs> เออเบิ่งตกเด้อเนาะ ตกหอมเบิด สิพาไปเบิ่ง
ตัดไว้มันก็ลายให้นี่
สิพาไปเบิ่งไร่น้องพี่น้องมัน โอ้
ย่างรัดนะฮะ โอ้โห เพียงหน้าแข้งพี่น้องเอ้ยนะโอ้โห โอ้ เออเอ้ยเป็นเอียงอันนี้พี่น้อง เขาว่าดอนที่ตัดไว้ให้นี่ ให้น้อง
ป๊าด เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เนาะสมาเป็นแนวนี้เนาะ
โอ้ แช่น้ำเลยเนาะ
ตายตายตาย พี่น้องเอ้ยสมาเป็นแนวนี้สภาพเอาน้ำ หลีกเลี่ยงบ่ได้เนาะธรรมชาติเอ้ย
ลายให้เนาะตัดไว้
ก็บ่ ก็ว่า ก็บ่ได้ติดตามข่าวเนี่ยนะเนาะเนาะ
ทางนี้ก็แม่นนะ ตัด ถ้ามันแดดอีกแค่สองมื้อโหแล้วจังสิแห้งหมดเนี่ย มันบ่แดดแน่เนี่ยก็ท้อ บ่จักสิเฮ็ดได้พี่น้องนี่แซ่แน่นี่
คันอยู่ไร่แนวนี้ก็ไคดอกบ่ได้เสะคอนเนาะ
เออเออ
ดังก็ออกเบิด
เป็นข้างหน้ายังได้
ฮะ มันก็ก็ต้องแนวนี้หั้นแหละ มื้อใดได้สิได้ออกมาเสะ โอ้ นี่แหละบัดมื้อใดมันแดดมาเสะไว้จั่งซี้แหละสิเสะขึ้นเทิงนาเนาะ บ่ได้เบิ่งข่าวฝนข่าวฟ้า
เหลือหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเหลือสิบปลายให้
ไปให้คันคุ้มค่าๆก็สองมื้อสามมื้อก็ได้
เจ้า จักมือไรมันสีแดดพี่น้องเนี่ยมันก็ยังคืบมาเลอะอยู่นะ มันบ่แดดเนี่ยนะก็มัน เดี๋ยวเราไปเอาโปมขึ้นก่อนปะไปเอาโปมขึ้นก่อน เอาโปมไปหมุนเอาโปมก่อนพี่น้องเลย ตอนนี้จะมาเอาปั๊มขึ้นนะพี่น้อง
เดี๋ยวออก
เอาโปมด้วยเอาปั๊มขึ้นที่เอา โปมใส่หน้าแสงนะหน้ามันขึ้นมา เดี๋ยวก่อนนะ ช่วยช่วยกัน
เออเกือบ เดี๋ยวขอถอด เกิบก่อน อึ๊บ เดี๋ยวสิได้โยนลงนี่ บ่ว่าจะตกก็ย่างไปบ่เป็นโลดแถวนี้ก็ได้ ดึงขึ้นจากสันบ่เฮ้ย จะบ่เอาอันนั้นผ้าทางออก ทางง่าไม้เด้มันจั่งบ่เกะกะจ้ะ
โอ้บ่ได้เอามีดมาให้ มีดมาปาดเลย
จะสิดันขึ้นได้บ่นี่เดะมันก็คานี่
ถอดออกอันนี้ แค่สวย
หึ น้ำไหลแรงขนาด
เออ
ฮะ
มีดนะ
มีดอยู่ไสเดะบัดนี้
เอามีดปิดกันไปเอามีดไป เอาเข้ากันตาย
<laughs>
อ่ะอ่ะ
ของเจ้าว่าจะสิเอาไปใช้อันนี้เนาะ อือ
น้ำซ้ำย่ำคนเนาะเฮ้ย
แม่นน่ะนะ ฝนฟ้าอากาศมาแต่หัวปีแท้เนาะปีนี้ คัน มื้อคันมื้อแลงแบบว่า ฝนตกเพิ่มมาอีก คือส่ำมื้อคืนนี่ห่วยเนาะเฮ้ยเนาะ จนว่าอยากอันนี้พู้นบ่จัก
นี่เรียน
จนอยากฮอดเที่ยงพู้นบ่จักเนาะ โอ้ก็บ่เลิกเนาะ ปานนี้อีพ่อว่าแล้วว่ามุดลงไปมัดพู้นนะเพิ่นเว้า <laughs>
โอเคครับ
ก็ลำบากแนวนี้แหละคันฝนตกเนาะ หนักหนักเดะ เสือกอิหยังคะ ดึงกับต้นต้นไม้หั้นบ่
เออ
อ๋อ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
เสร็จแต่สามสี่เดือนเลยโตมจน
อืม
หนักไป เอาไว้ทั้งเพียง
ก็ต้องเอาขึ้นไว้เนาะ บ่ได้ใช้ บ่ได้ใช้นะคะก็ต้องเอาขึ้นไว้ เพราะ ปีหน้าเขาบ่ได้ซื้อใหม่ มื่นตะรวดตะราด ฮึบ คือเบิดมื้อเบิดวัน บ่ขาดมิดขาดหมู่
ไปเบิ่งกองเขา
เออไปเบิ่งกองข้าวปะ
ไปเบิ่งกองเขาพี่น้อง
ไปมื้อนั้น
เปียกอยู่
บ่ได้ไปเบิ่งครัวตัวนั้นเนาะเนาะ บัดเดี๋ยวกันเนาะ
ครัวต้นอันผาเบิ่ง ไปจื้อเป็นสะพานไม้ไผ่เนาะที่เราพากันเฮ็ด สามคนแม่ลูกหั่นแหละ บ่ร้อนเฮ็ดหั่นแหละ ที่เอาซาเล้งขามเอาทาง ทางรถมาอะไรพี่น้องนี่มาทางนี้แหละเนาะ น้ำมัน บ่ไหลแล้วเนาะ เพราะว่าเพียงข้อ
รอบ่ล่ะ
หมดว่าซะ
กองเขา
หมดน้ำ
กองเขาเฮา เปียกหมอกยอก
แต่สิมีเปียกแน่นะพี่น้องเอ้ย เปียกกี่บ่เลย ฮะ
แต่ข้างในมันก็บ่เปียกดอกมันก็สิมีแต่ส่ำข้างนอกหั้นแหละ
เออ
ก็ยังโชคดีเนาะ แล้วเราก็ขุดคลองนะเพราะว่าเพื่อบ่ให้น้ำมันโหงใส่อันนี้เนาะ
อืม
ขุดคลองให้มันลงไป
อืม
คันจะมีเวลาข้อยอยากไปหาหน่อไม้
เพราะว่าหน้านี่มันเป็นต่ำหลายพี่น้องเอ้ยหน้า บัดแต่ฝนตกหน่อยหนึ่งหรือว่าแต่เนี่ยท่วมก้อนโม่หน้าเฮานี่
ท่วมก่อนหมู่
ต้องห่วง
ใช่
ว่าตี้เฮ้ยสิท่วมหน้าแซงห่วย เกินไปได้เฮ้ยเฮ็ดหน้าปีก็สิท่วมหน้าแซงก็สิท่วมเนาะ
ว่าบ่เป็นเนาะ อยากไปหาหน่อไม้เด้
ก็สิได้พากันเมื่อเนาะพี่น้องเมื่ออยู่บ้านพอแล้วเพราะว่า อยู่หน้ามันกับเปื้อเปื้อนมาซะเวลายามฝน เพราะว่ามันก็บ่แดด มีแต่ออกมาจอบ
แม่นกินอยู่นำพ่อใหญ่
มีแต่ออกมาจอบเบิ่ง ถ้ามันแดด แล้วก็เขานี่ ยังสิมาเสอะอยู่เนาะพี่น้องยังสิมาปีนบัดเวลามันแดดนะ มาปีนให้มันแห้ง ซุ่มที่มันแช่น้ำ สิเมื่อ เมื่อนี้บ่ดอนสิไปตีหม้องต่อเนาะพี่น้อง ไปตีหม้อง
ก็เมื่อนอนอยู่เรือน
แม่นพิงมันก็สิเมื่อ
ข้อยอยากไปหาหน่อไม้เด้อค่ะ ข้อยหาบ่หาไปหาผู้เดียว
ไป
ไป
เมื่อเอาแล้วบ่เกิด
เกิบ
โทรศัพท์เด้
เกิบข้อยอยู่ลุ่มเกิบจะเด้
น้องพี่น้องกะ เฮากะสิได้เมื่อ สิก็ปิดคลิปลงเพียงส่ำนี้เด้อ เดี๋ยว พอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ่ดอนก็สิได้ไปตีหม้องต่อเนาะไปหากินกับพี่น้องเอ้ย
ต่ออีกทีน่ะ
ต่อ อี พี หน้าพอกัน อี พี หน้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไร สบายดี
สบายด
ฝากกีดไลค์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง
โอ้ย <laughs> จะเตะสะดุด
ฝนตก จักมือได้สีแดดจักมือได้สีเช้าเนาะ